ครับสวัสดีครับมาพบกับผมนะครับณอ่วม mongkol oumreungsri วันนี้เนี่ย ผมตอนนี้มาอยู่ที่ บริษัทวันพัฒน์59นะครับถนนพญาสุเรน วันนี้นี่มาทำ รายการณอ่วม จะเรียกว่ายังไงดีครับจะเรียกว่าชวนฟังหรือชวนเล่นดีกว่า ไม่อยากจะเรียกว่ารีวิวนะครับเอาเป็นว่าเรามา คุยกันถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจบางตัวนะครับซึ่งน่าเล่น ก็เลยขอตั้งเป็นว่าณอ่วมชวนเล่นกันแล้วกันนะฮะ จะแอมอันนี้เป็นแอมของ Unison Research นะครับเป็นแอมของทางอิตาลีเขา นะฮะซุ้มเสียงก็อย่างนี้แหละครับที่ ฟังกันอยู่เนี่ย นะฮะตัวนี้เนี่ย เป็นจะเรียกว่าจริงๆมันเป็นรุ่นใหม่นะฮะรุ่น S6 แต่ว่าเจ้าตัว S6 ของ Unison Research เนี่ยไม่ใช่ว่าตัวนี้จะออกเพิ่งออกมาล่าสุด มีเวอร์ชั่นแรกนะครับเป็นเวอร์ชั่น 2016 นะฮะออกมาซึ่งหน้าตาก็คนละอย่างนะหน้าตาไม่ luxury ขนาดนี้ ตัวนี้นี่เป็นเวอร์ชันปี 2020 นะครับออกใหม่ล่าสุดแต่ว่ายังใช้รุ่นS6 เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวขอลดเสียงลงนิดหนึ่งนะฮะ แล้วตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นตัว integrate นะครับ integrate ของ Unison Research นะฮะเป็นตัวระดับ ขอเรียกว่ากลางๆกันแล้วกันนะครับตัวกำลังขับก็ประมาณ 30-35 วัตต์ประมาณนี้นะครับ หลอดที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นหลอด 6CA7 หรือหลอด EL34 นะฮะ เป็น EL34 ที่ข้างหนึ่งก็มี 3 หลอดนะฮะ สองข้างก็ 6 หลอด แต่ข้างละ 3 หลอดของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแบบ push pull นะครับเป็นลักษณะของ single parallel นะครับก็หมายถึงว่า เราสามารถจะได้ประสิทธิภาพในการทำงานของหลอดแต่ละหลอดในแบบ single end เนี่ย เหมือนกันหมด แต่ว่าได้กำลังขับเป็น 3 เท่าของ single end ธรรมดานะครับก็เลยทำให้ตัว S6 เนี่ยมีกำลังขับสูงถึง 30-35 วัตต์ประมาณนี้นะครับที่ 6 โอห์ม อิมพีแดนซ์ที่เขากำหนดมาเนี่ยอยู่ที่ 6 โอห์มนะครับ S6 เนี่ยมีแหล่งสัญญาณนะครับเข้าอยู่ 5 แหล่งด้วยกันนะครับมี CD มี Tuner มี AV มี AUX แล้วก็มีเทปนะครับซึ่งตัวเทปเนี่ยจะมีเทปเป็นเทป output ออกมาให้ด้วยสำหรับว่าคนที่เราต้องการจะเอาไปบันทึกสัญญาณลงเทปหรือลง เก็บเป็นบันทึกเสียงเอาไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม volume นะครับ นะฮะเป็น volume minimum อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม on off แล้วก็จะมีเป็นตัว ช่อง รีโมทคอนโทรลนะครับเดี๋ยวนิดนึงนะครับขอโทษทีอันนี้เราสดๆครับ สดๆบทไม่มีนะครับสดๆบทไม่มีก็ว่ากันแบบนี้แหละครับ นี่คือตัว รีโมทคอนโทรลของ S6 นะครับที่ Unison Research ทำมาสังเกตดูนะครับอันนี้ห่อพลาสติกอยู่นะครับแต่ว่าตัวเรือนของเขาเนี่ยจะเป็นตัวไม้นะครับเป็นบล็อกไม้แล้วก็มี panel ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับอยู่ข้างบนก็มีปุ่มควบคุมนะครับซึ่ง Unison Research บอกว่า นอกจากจะใช้ควบคุม S6 แล้วเนี่ยก็ยังใช้ควบคุมในลักษณะของกับแอมที่เป็น ซีรีส์ Unico ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ แข็งแรง เรามาพูดถึงตัว S6 กันต่อ S6 เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นตัวที่ใช้หลอด output AL34 นะครับ หรือ 6CA7 นะฮะบางคนที่คุ้นเคยก็จะเป็น 6CA7 ซึ่งสไตล์เสียงของ น้ำเสียงของ EL34 หรือ 6CA7 เนี่ย ก็บางคนก็บอกว่าให้เสียงกลางที่โดดเด่นนะครับเป็นลักษณะที่โปร่งใสให้ detail ให้รายละเอียดนะครับ มีความสดสว่างกระจ่างนะครับ ในส่วนตัวของผมเนี่ยก็คิดว่า EL34 เนี่ย มันต้องมีความไม่ธรรมดานะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยเมื่อยุคเก่าก่อนนะครับเราคงทราบดีถ้าเราย้อนอดีตไปเนี่ยอย่าง Marantz สมัยก่อนเนี่ยนะครับ Marantz อย่างรุ่นโมเดล8 8B เนี่ย ก็ใช้ EL34 เช่นกัน หรือเอาแบบประเภทที่เรารู้จักกันดีมากมากๆเลยคุ้นๆกันอยู่เนี่ยนะครับก็อย่าง Dynaco ST70 Dynaco ST70 ก็ใช้ EL34 นะครับแต่ว่าเป็นแบบ push pull นะฮะเป็นแบบ push pull เพื่อการ push pull ก็จะได้กำลังขับสูงขึ้นใช่ไหมฮะแต่ของสำหรับ S6 เนี่ย เขาไม่ได้ใช้ push pull แต่เขาใช้การขนานกันของ single end นะครับขนานกันของ EL34 มา ให้เหมือนกับเป็นลักษณะ ช่วยกันทำงานนะครับทำงานในลักษณะของเป็น Class A ไปด้วยกันไม่มีการ ดึงดันกันแบบ push pull นะครับเป็นลักษณะที่ทำงานไปด้วยกันมีความเป็น Class A Single End สมบูรณ์แบบอยู่ในตัว หลอดภาคหน้าของเขานี่ก็จะเป็น 12AX7 นะครับก็เป็นหลอดตระกูลที่เราแพร่หลายนะครับเป็นหลอดตลาดที่คุ้นเคยกันดีซึ่งก็ถ้า คนที่ต้องการจะปรับเปลี่ยนอุปนิสัยใจคอบุคลิกภาพ ก็สามารถจะหาหลอดเบอร์ 12AX7 หรือเทียบเคียงได้กับ ECC 83อะไรทำนองเนี้ยนะครับเอามาเปลี่ยนถ่าย 5025 อะไรทำนองนี้ก็ เอามาเปลี่ยนกันได้นะครับเป็นหลอดพรีเมียมหรือเป็นหลอดที่อีกให้บุคลิกไปอีกลักษณะหนึ่งสำหรับเป็นหลอดที่ dive ก่อนที่จะเข้าไปสู่หลอดของ EL34 นะครับ เมื่อพูดถึง EL34 อีกหลอดหนึ่งที่เราคงจะพูดถึงไปไม่ได้ก็คือที่เดี๋ยวนี้ก็แม้แต่ Unison Research นี่ก็นิยมใช้ก็คือ KT88 หรือเบอร์เทียบกันก็ 6550 ซึ่งในลักษณะของคนที่ชอบ เรื่องของพละกำลังความหนักแน่นความเข้มข้น ก็มักจะชอบ 6550 หรือ KT88 ในทัศนะของผมเนี่ย 6550 ก็อาจจะให้พละกำลังในลักษณะที่ใกล้เคียง KT88 นั่นแหละ แต่ว่าความข้นเนี่ยความกระจ่างเนี่ยอาจจะไม่เหมือน KT88 KT88 ก็เลยเป็นลักษณะของคนที่ชอบร็อกนะชอบสไตล์ฟังที่มันหนักแน่นหนักหน่วงก็จะชอบ คนที่ชอบ EL34 ก็จะชอบในลักษณะของความโปร่งใสที่ให้ detail ให้รายละเอียดให้ความปุดโป่ของเสียงนะครับ ซึ่งเราเท่าที่ผมฟังอยู่เนี่ยก็เปิดกันมาตั้งแต่burn-in มาเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จับได้ว่าเจ้าตัว S6 ซึ่งใช้ EL34 มันแบบ parallel single end เนี่ยนะครับ ก็ให้ความ dimension ของเสียงที่มันทะลุผนังหลังเข้าไปนะครับ เป็นลักษณะที่มันสดสว่างกระจ่าง แต่ไม่ใช่ลักษณะของความแยงหูจัดจ้านอะไรทำนองนั้นนะครับ เป็นลักษณะที่ฟังแล้วมีความคึกคักเร้าใจเข้าได้กับสไตล์ทั้งไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นในแง่ของอย่างเพลงร้องอย่างเงี้ยเราก็สามารถจะจับลูกคอ จับราย detail การออกเปล่งอักขระเสียงริมฝีปากปอดตับไตไส้พุงอะไรที่ออกมาเนี่ยมันก็จะชัดเจนนะครับ ในขณะที่ KT88 ก็จะเน้นในระหว่างเป็นเนื้อเป็นหนังความหนักความแน่น ความข้นนะฮะเจ้า S6 นะก็ถ่ายทอดนะครับความเป็นบุคลิกของ EL34 ออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับสิ่งที่ผมอยากจะขอว่าเป็นจุดแตกต่างเป็นความพิเศษที่วิศวกรของ Unison Research เนี่ยจงใจทำออกมาก็คือการมีเจ้ามิเตอร์ตัวนี้แหละครับ มิเตอร์อยู่ด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะไปใส่สอดใส่ไอ้เจ้ารูปภาพให้ดูนิดนึงนะครับ ทีหลัง เพราะว่าเจ้าตัวนี้จะมีเป็นมิเตอร์สำหรับปรับ bias นะครับ ซึ่งเขาจะมีขีดเขียวกับขีดแดงอยู่ มิเตอร์เนี่ยเราก็จะปรับนะฮะเราเลือกปรับได้หลอด output นี่มีอยู่ 3 หลอดใช่ไหมครับเขาก็จะกำหนดไว้เป็น V2 V3 V4 เช่นกันทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็จะมีปุ่ม select ให้เราเลือก เราจะเลือกกดปุ่มไหน เราจะเลือกต้องการปรับ bias หลอดไหน หลอด V4 หลอด V2 หลอด V3 หลอด V4 เราก็กด แล้วเราก็ปรับตรงนี้ที่เป็น dial ตรงนี้นะครับ ที่เป็นปุ่มปรับตรงนี้ ปรับให้มิเตอร์ขีดมิเตอร์เนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะว่าถ้าการที่อยู่ตรงกลางนี่ก็เพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันอยู่ลักษณะที่เป็น bias ที่เหมาะสม เป็นจุด bias ที่เหมาะสม มันจะมีโซนเขียวทางซ้าย โซนแดงทางขวา ทางเขียวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการปรับ bias ที่ไม่สูงมากนักนะฮะ Distortion ไม่เยอะแต่ว่ากำลังวัตต์น้อยนะครับหลอดก็เป็นการถนอมหลอดอย่างหนึ่ง ในขณะถ้าปรับมาขีดแดงก็อาจจะเร่งหลอด bias ให้หลอดทำงานเต็มที่ทำงานสูงกว่าปกติสักนิดหนึ่งเสียงก็อาจจะไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่ตามคู่มือของ S6 หรือว่าใช้งานกันทั่วๆไปก็ไม่ควรจะปรับให้มันมาอยู่ทั้งขีดแดงเพื่อถนอมหลอดหรือขีดเขียวเพื่อถนอมหลอดหรือว่าขีดแดงเพื่อให้มันประสิทธิภาพมันรีดประสิทธิภาพออกมาเพราะนั่นเท่ากับบั่นทอนอายุการใช้งานของหลอด EL34 นะครับควรจะให้อยู่ตรงกลาง อันนี้แหละครับเป็นบุคลิกที่ คือไม่ได้จำกัดว่าคุณจะ ต้องปรับอยู่ตรงกลางแต่มันเป็นลูกเล่นนะฮะเป็นลูกเล่นที่เขาใส่ให้มา คุณจะปรับแบบไหนก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าตามคู่มือก็ระบุมาว่าอยู่ตรงกลางนะฮะ ถ้าถามผมผมก็ควรบอกว่าควรจะอยู่ตรงกลางนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นการเอาแบบการใช้งานมาที่ให้อยู่ตรง มีเสถียรภาพมากที่สุดนะฮะ นี่แหละครับ ในเรื่องของเสียงอย่างที่เราเล่าไปให้ฟังแล้วนะฮะว่าเหมาะกับลักษณะ ได้ทั้งเพลงร้องได้ทั้งเพลงแจ๊สที่แยกแยะชิ้นดนตรีเพลงร้องที่เราจับ detail จับรายละเอียดนะครับเวทีเสียง เนี่ยได้เลยที่มีทั้งความกว้างแล้วก็ความลึกที่ทะลุกำแพงหลังออกไปเลยนะครับ ส่วนเพลงร็อกเนี่ยเป็นเพลงร็อกก็อาจจะถ้าร็อกไม่รุนแรงนักก็ไม่มีปัญหานะฮะ หาจับลำโพงที่ เข้าคู่กันได้ดีก็อย่างประเภทข้างหลังเนี่ยนะครับที่เราจับกันไว้เนี่ยก็ Triangle นะครับก็ไปกันได้ดีนะฮะ นี่แหละครับเป็นจุดเด่นนะฮะเป็นจุดน่าใช้ความสวยงาม Luxury ของเจ้าตัว S6 นะฮะเป็น Single End Class A Stereo Amplifier ที่เป็นแบบ Parallel Single Parallel นะฮะ เป็นสิ่งที่เป็นแอมที่น่าสนใจนะครับถ้า สนใจก็ลองมาฟังกันได้นะครับ จะติดต่อผ่านผมหรือจะจอดโดยตรงที่ บริษัทวันพัฒน์59 ก็ได้อยู่ที่ถนนพญาสุเรนนะครับก็เรียนเชิญกัน ยังไงก็ฝากนะฮะกดไลค์กดแชร์ติชมกันได้ครับสำหรับรายการน้าอ่วมชวนเล่นนะฮะซึ่งเราก็จะ หมุนเวียนมาแบบนี้แหละครับว่าจะไปเยี่ยมที่นู่นที่นี่มั่ง จะเอาตัวนั้นตัวนี้มาลองเล่นให้ดูบ้างนะฮะมีการมาพูดถึง ตัวจริงๆกันบ้างมีการ สัมผัสของเสียงจริงให้ได้ฟังกันแต่เรื่องเสียงจริงเนี่ยคงจะลำบากนิดนึงเพราะว่าอัดคลิปเนี่ยเสียงที่ฟังกับเสียงที่อัดคลิปไปเนี่ยมันต่างชั้นกันมากนะฮะผมก็จะไม่เน้นตรงนี้หรอกอยากให้มาฟังตัวจริงเสียงจริงกันมากกว่าโทรนัดกันมาได้ครับจะนัดผมมาด้วยหรือจะโทรนัดที่วันบริษัทวันพัฒน์59ก็ได้นะฮะ จะ นะอวมมีเวลาไหมมาฟังด้วยกันหน่อยก็ยินดีครับนะฮะแจ้งกันมาได้นะครับยินดีเสมอ สำหรับวันนี้นะครับก็ ลากันเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมีตัวเด็ดๆนะครับมาแนะนำ ให้ได้ลองเล่นกันให้ได้ลองฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ